เอ้า อุ้ย นี่มันขาด
ขวดมาจากไหนเนี่ย
ขวดตัวตรงขวดเลย ว้าว มาค่ำๆเด้อนี่จ้า
เอากระทง โซ่เอากระทง
แม่นบ่
ทางงานแบบจริงจัง
อันเด้
แตก
มันขาดเบิดละ มันอยู่เลิกแฮง
มันแตก
พี่ เอาเบิ่งขวด ตรงขวดเลิกๆ อันนั้นมาขวดขี้เก่าเขา นั่น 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 โอ้โห เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ตะปอตะแปะ อยากหากินไกลดอกเฮานำหมู่นี่ก็ได้ ขวดเลิกเลยเอื้อยนั่น อีหลีอะ เฮาเห็นมันแตกดอกเดียวหนึ่งเด้ หรือขวดเลิกลงไป เลิกลงไป ว้าว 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 เจออีกแล้ว ดอกใหญ่มาก ใหญ่มากคนว่า ดินมันยังแห้งอยู่จ้า ดินยังแห้งอยู่ ยังบ่อันนี้ปานใด เอาแบบเดินแปนไปเลยนะคะ อุ้ย นี่เด้อจ้า นี่ก็แม่นเด้อจ้าเด้อ มันสิยังดอกน้อยแน่อยู่จ้ะ โอ้ย ตะเปาะ อันใดน้อยแฮงก็ฝังมันไว้ซะก่อน
ฝัง ฝังที่ของ
ขาด